มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมพยายามอยู่นานนะครับ พยายามศึกษาข้อมูลอยู่ แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คือแผงตั้งบางรุ่นนะครับ บางเครื่องบางรุ่นเนี่ย มันจะสามารถปล่อยไฟเข้ามาที่ชุดนี้นะครับ ที่ชุดนี้ได้เลยประมาณ 15 โวลต์แล้วแผงตั้งก็จะทำงานนะครับ แต่ว่าแผงตั้ง รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ผมปล่อยไฟเข้ามามันไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าแผงตั้งทุกรุ่นเนี่ยมันจะสามารถ test ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความรู้ที่ผมยังไม่ถึงนะ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขของเขาอยู่ว่า 1 ปล่อยไฟเข้ามา 15 โวลต์อาจจะเลี้ยงแผงตั้งนี่แผงชุดนี้นะครับ 12 โวลต์ แล้วก็อาจจะต้องดึงขาโน่นนี่นั่นลง ground อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยไฟเข้าไป 5 โวลต์ที่ชุดนั้นชุดนี้ไปนะครับ ก็เขาถึงจะทำงานประมาณนั้นโดยเงื่อนไขของเขานะครับ คราวนี้ผมก็เลยมาคิดอีกวิธีหนึ่งครับ เป็นวิธีที่ผมเคยทดสอบไอ้ชุด EGS 002 นะครับ ที่คลิปที่แล้วที่เคยทำอยู่นะครับ ชุดนั้นนะครับ ชุดนั้นเนี่ยผมเคยถามคนขายเขานะครับ ถามคนขายเขาว่าเราสามารถจะทดสอบแผงตั้งได้ยังไงนะครับ เขาก็บอกว่า ให้เอาตัว IFB อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อลง ground อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะออกที่สัญญาณนี้สองข้างก่อน 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราทดสอบแล้วว่ามันออกที่ฝั่งโลทั้งสองข้างนะครับ ไอตัวที่ไม่ได้กินไฟ300นะมันออกก่อน จากนั้นเนี่ยปัญหาเราคือว่าเราต้องการจะทดสอบว่า อีกที่เหลือ2ตัวเนี้ยไอตัวนี้กับตัวนี้สัญญาณพันมันจะออกไหม ถ้าสัญญาณพันมันไม่ออกหรือออกมาผิดรูปร่างอะไรเนี่ย แผงตั้งเสีย IGBT ของเราก็อาจจะระเบิดได้นะครับ เพราะฉะนั้น มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะทดลองดูนะครับ ทดลองดูก็คือว่า ดูตามรูปนะครับ เดี๋ยวจะเขียนรูปให้ดูเลยนะครับบอร์ดจริงของเรานะครับ มันจะต่อเรียงอย่างนี้นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ผมกลัวจะไม่เข้าใจกัน 1 2 3 4 อย่างนี้เลยครับ ตัวนี้นะ 4 ตัวเลยนะ เขียนจำลองเลยนะครับ 1 2 3 1 2 3ตัวไหนในบอร์ดจริงที่มันกินไฟ300ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้มันกินไฟ300แล้วตัวนี้มันกินไฟ300 300โวลต์ DC นะครับ ตัวนี้สัญญาณยังไม่ออกก่อน แต่มันจะมาออกตัวนี้ สัญญาณมันจะมาออกตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วขามันเป็นยังไงคราวนี้ ขา1ก็คือขา gate ขา2ก็คือขา drain ขา3ก็คือขาซอสนะครับ gate drain source นะครับ ต้องเขียนหลายๆแบบเผื่อบางคนเข้าใจแต่ละคนนะครับ ความเข้าใจของแต่ละคนจะต่างกันนะ gate drain source ไฟ300เข้าขาไหนครับ มาตรฐานเลยนะครับ ไฟ300จะเข้าขากลางคือขา drain ครับ ขา drain นะเนี่ยไฟ300มาจากเป็นไฟ high volt มาจากชุด24โวลต์มาจากชุดนี้เลยนะครับ ไฟ300เข้าตรงนี้ปั๊บเวลาเราเปิด on มาปั๊บสัญญาณมันจะออกตรงนี้ก่อนสัญญาณจะออกที่ขา gate ตรงนี้นะครับ ขา gate ตรงนี้นะผมเขียนอย่างนี้กัน ออกที่ขา gate ก่อน เราต้องการจะวัดสัญญาณขา gate ที่ขาที่เบอร์นี้ที่ตัวนี้กับตัวนี้ตัว high เนี่ยครับตัวที่กินไฟ300เนี่ย เราจะต้องหลอกบอร์ดมันนะครับบางรุ่นอย่างรุ่นนี้ ผมก็จะจ่ายไฟเข้าไปตรงนี้ปั๊บพอจ่ายเสร็จถ้ามันทำงานได้สัญญาณมันก็จะออกชุดนี้ครับชุด300มันก็จะออก แต่เนี่ยปัญหาคือมันไม่ออกมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้น เราก็ปล่อยไฟ300เข้ามาปกติครับ จากนั้นนะครับเราจะช็อตขามันนะครับ เราจะทำการช็อตตัว VS 2นะครับ ตัว VS 2กับ VS 1นะครับซึ่ง VS 2กับ VS 1อยู่ตรงไหน มันก็อยู่อย่างนี้นะครับมันก็อยู่อย่างนี้มันมี MOSFET หรือไอทรานซิสเตอร์อย่างนี้นะครับต่ออยู่นี้นะ เนี่ยครับ มันจะต่อกันอย่างนี้เลย อันนี้คือขา1ขา2ขา3แล้วก็เข้าขา2ออกขา3ตัว VS จะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ระหว่างขา3กับขา2ตรงนี้เขาเรียกว่า VS จะเป็น VS อะไรก็ตาม VS 1หรือ VS 2นะครับ แล้วเราจะช็อตตรงนี้ลง ground ช็อตตรงนี้ลง ground เลยนะครับ แล้ว มันอยู่ตรงไหนVS 1 VS 2ก็คู่นี้ครับคู่นี้เขาเป็นคู่ของกัน เนี่ยตัวนี้เขาคู่กัน ตรงนี้ครับ ถ้าดูตามรูปนี้ขา2ไฟเข้าขา2พอมันสวิตช์เสร็จไฟมันจะมาขา3ครับ ขา3ตัวนี้นะครับขา3ตัวนี้มันจะต่อกับขา2ตัวนี้นะ มันก็จะติดติดติดวิ่งมาตัวนี้ต่อขา2ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับคือ VS ตรงนี้คือ VS แล้ว ground ครับ ground ก็คือขานี้ครับ ground ก็คือขานี้เนี่ยนี่คือ ground ขานี้นะครับเพราะฉะนั้นเราง่ายๆนะครับเขาบอกว่าให้เอาขา3กับขา2นี้ต่อลง ground ไป ผมก็เอาเนี่ยครับขา3ขา2มันต่อกันแล้วแล้วก็เอา3กับ2ที่ต่อจุดกึ่งกลางตรงนี้ลง ground มันก็จุดนี้แหละครับเอาตรงนี้ลง ground เลยช็อตเลยครับช็อตตรงนี้เลย ผมก็ไอ้ตัวนี้เหมือนกัน ไอ้ตัวนี้ก็ด้านนี้ ขา2ขา2ตัวนี้ออกขา3เนี่ยเข้าขา2ออกขา3ขา3วิ่งมาขา2ครับหลักการเดียวกัน ก็ช็อตเลยครับช็อตตรงนี้ลง ground ไป เพราะตรงนี้มันต่อลง ground อยู่แล้วนะครับขานี้มันจะลง ground นะ ขานี้จะลง ground อยู่แล้วครับ พอทำอย่างนี้เสร็จ เราก็วัดขา gate ตรงนี้ครับเราก็วัดขา gate ตรงนี้วัดสัญญาณขา gate ตรงนี้มันจะออกครบไหมถ้าออกครบก็ใช้ได้หรือมันจะตุ้มก็ลองดูครับ เรามาทดลองหลักการนี้ดูนะครับสำหรับ บอร์ดที่ไม่สามารถปล่อยไฟเข้าไปได้นะครับ ปล่อยได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็วัดอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะตัวที่เราคุยกันนี่ครับ เนี่ยตามนี้นะ เนี่ยถ้าไม่เขียนรูปมันจะดูยากนะครับเนี่ยขา3 1 2 3 1 2 3ผมก็จะช็อตนี่เลยครับ3 2นี่เลยครับเอา3กับ2นี่ต่อกันเลย แล้วก็ตัวนี้เอา3กับ2ต่อกันเลย แต่ก่อนช็อตก่อนทำเดี๋ยวผมจะวัดพันให้ดูนะครับโอเคครับ มาปฏิบัติกันครับคราวนี้ มันจะตุ้มตามก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้ผมจำลองจากบอร์ด EGS002 นะครับเพราะว่าถามผู้ที่เขาขายเขาบอกว่าถ้าต้องการให้สัญญาณมันออกครบทั้ง4อันเนี่ย ก็คือช็อต VS 1 VS 2นะครับ ก็ VS 1 VS 2ก็คือ เริ่มก่อนนะเริ่มเลยนะครับจะมี MOSFET อยู่1 2 3 4นะครับเขาเขียนว่าเป็น gate drain source นะครับเรียกเป็น MOSFET แล้วกัน จะมี MOSFET อยู่3อยู่4ตัวซึ่ง2ตัวนั้นมันจะกินไฟ300โวลต์ก็ที่ผมพาวัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีขา2ขากลางนะครับขากลางตัวไหนที่มันต่อกันเนี่ยที่เราเอาจิ้มอย่างเงี้ย แล้วมันดังปี๊ดอย่างเงี้ยแสดงว่ามันกินไฟ300ครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยครับ ไอตัวเนี้ย ไอตัวข้างสองข้างเนี้ยซ้ายสุดขวาสุดนี่มันกินไฟ300ครับ แล้ว ground ครับ ground นี่ก็คือ ground นี่ก็จะเราจะวัดขั้วพวกนี้ครับ วัดเทียบ ground กับพวกนี้นะครับกับขั้ว C ขั้วพวกนี้ลองวัดดูนะครับก็คือวัดขา3ก็คือขาซอสนะครับมันจะลง ground ผมไม่ได้พลิกให้ดูนะมันลง ground นะครับ มันจะลง ground 2ตัวฝั่งที่ไม่กิน300เนี่ยมันจะลง ground นะครับลองดูนะเนี่ยครับฝั่งที่ไม่กิน300จะลง ground แล้วไอ้ตัวนี้ล่ะที่มันเป็น ground เนี่ยมันจะต่อมาไหน ก็คือตามรูปวงจรนะครับ ตามรูปวงจรนะ ลองดูนะนี่เลยนะ ขาหนึ่งเราไม่เกี่ยวนะขา2ไฟเข้า300ตรงนี้นะครับไฟเข้า300นะแล้วมันจะออกขา3จากขา3เนี่ยของตัวแรกที่เป็น300นะครับตัวนี้นะ300มันจะมาต่อที่ขา2ครับ แล้วขา3ของตัวที่2เนี่ยมันจะลง ground เขาจะลง ground โดยทันทีเลยนะครับ ground นะอันนี้300โวลต์ DC นะครับ ลองดูครับ ตัวนี้ไฟ300ไฟ300เข้าตรงกลางแล้วเวลาทำงานได้มันจะออกมาที่ขาที่1ตรงนี้นะครับขา3ตรงนี้นะขา3นะครับจากขา3มันจะวิ่งมาตรงกลางครับ เพราะว่าจะเป็นไฟ300ที่ผ่านสวิตช์ตรงนี้เข้ามาผ่านมาวิ่งมาปั๊บมาวิ่งขากลางเนี่ยครับวิ่งมาขากลาง มันจะครบวงจรก็ต่อเมื่อไอ้ตัวนี้ลง ground ครับคราวนี้ไอ้ตัวนี้ก็ดึงลง ground ไปมันก็ทำงานได้ตัวนี้เหมือนกันครับไฟ300เข้าขากลาง จากขากลางเสร็จเนี่ยถ้าตรงนี้มันทำงานมันก็เหมือนกับสวิตช์มันก็จะไฟนี่ก็จะดึงผ่านมาที่ขาซอส ขานี้ครับขานี้นะดึงผ่านมาขานี้ พอขานี้เสร็จแล้วขานี้ก็จะวิ่งมาขากลางเพื่อรับไฟตรงนี้นะครับ ก็จะต่อกัน แล้วตรงนี้ก็เช่นเดิมครับหลักการตรงนี้ถ้าตรงนี้ทำงานได้เนี่ยถ้ามันทำงานได้มันต้องครบ ground ครับคือครบที่ขานี้ ประมาณนี้นะครับอ่ะวัดดูครับว่าตัวนี้เป็นไฟ300ไหม ลองดูนะลองดูอีกสักรอบตอนนี้ผมปล่อยระบบเข้ามาปกติทุกอย่างนะครับ ปกติเลยนะปล่อยไฟ24เข้ามาแล้วตรงนี้จะเกิดเป็นไฟ380 340 350โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะ ก็จับ ground นะครับเทียบ ground ดูนะ ground อยู่ตรงนี้ครับไฟบวกก็จะอยู่ตรงกลางนี้ลองดูนะ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับ ground อยู่ตรงนี้ไฟบวกอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ300กว่าโวลต์นะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วแล้วไฟก็ตกลงไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเขาไม่ทำงานนะครับ โอเคนะนี่คือไฟ300นะ เขาเช็คระบบเขาเช็คครับระบบเขาเช็คแล้ว อ่ะคราวนี้ครับ คราวนี้เมื่อเปิดระบบเมื่อกี้นะครับเปิดระบบปั๊บพันสองตัวนี้จะออกครับพันสองตัวนี้จะออกอ่ะเราลองดูที่สโคปครับคราวนี้ ยาวอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ มีคลิปไหนบ้างที่ไม่ยาวบ้างนะครับ ทำยังไงจะเห็นคราวนี้ ลำบากตรงนี้แหละครับ ประมาณนี้นะ ผมจะวัดสัญญาณที่ตัวที่ไม่ได้กิน300ก่อนนะครับตัวที่ไม่ได้กิน300นะ เวลาเราวัดเราก็วัดขาเกตกับขาซอสได้เลยนะครับก็คือขา1กับขา3ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้ ในกล้องนะครับเดี๋ยวผมซูมก่อนนะ ตรงนี้นะ ตัวนี้สัญญาณจะออกก่อนตัวนี้สัญญาณจะออกก่อนคือคู่นี้สัญญาณจะออกนะครับคู่นี้สัญญาณจะไม่ออกนะเดี๋ยวผมวัดให้ดูสักตัวหนึ่งก่อน ตัวหนึ่งก่อนนะครับผมจะ จับไว้ที่ตัวนี้นะ ดูที่พันดูที่สโคปนะครับ เปิดนะครับ3 2 1เปิดปั๊บเนี่ยสัญญาณความถี่สูงจะออกนะครับ ออกแล้วก็ตัดไปนะ ตัวนี้ความถี่ต่ำ50 เฮิรตซ์นะครับเอาตัว50 เฮิรตซ์ดูง่ายนะ3 2 1เนี่ยก็จะออกเป็นรูปนี้นะครับ ออกนะ คราวนี้มันออกแค่2ตัวก่อนตัวนี้ออกไหมลองดูครับลองดูนะ ผมย้ายมาตรงนี้นะ ย้ายมาตรงนี้นะครับ ดูกล้องนะ ผมย้ายมาจับตรงนี้นะ ตัวนี้จะกินไฟ 300 ขวาสุดซ้ายสุดนะครับ 2 ตัวนี้จะยังไม่ออกจนกว่าเราจะใส่ MOSFET เข้าไปให้ครบนะครับ ดูนะครับ 3 2 1 ปึ๊ด มันออกนิดเดียวแล้วก็ตัดลงเห็นไหมครับ ออกนิดเดียวแล้วก็ตัด เราใช้ความสามารถของ scope ดูซิ กดไปที่ ตัว trigger menu นะครับ แล้วก็กดที่ ซิงเกิลนะครับ อ่านถูกหรือเปล่าซิงเกิลนะ ถ้าตัวนี้มีสัญญาณเข้ามาเนี่ย เขาจะล็อกไว้นะครับ ลองดูนะ 3 2 1 ปึ๊บ เห็นไหมครับ สัญญาณมานิดนึงครับ สัญญาณมานิดนึงมาแค่นี้ แล้วเขาก็จะตัดหายไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาเช็คระบบแล้วว่ามันไม่ได้ต่อให้ครบวงจรนะครับ ผมเปิดให้เป็นระบบ auto ธรรมดานะลองดูนะ มันจะแวบเดียวเท่านั้นเอง 3 2 1 เนี่ยแวบแล้วก็หายไปนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เรา เช็คแทบจะยากมากว่าสัญญาณมันเข้าไม่เข้า แต่เมื่อกี้ผมเช็คด้วย scope แบบนี้แล้วก็รู้แล้วว่ามันใช้ได้ อย่างลองใช้ scope ตัวนี้ดูนะครับ ก็ลองดูนะ คลิกที่ trigger menu นะครับ ถ้ารุ่นนี้นะ กดไปที่ซิงเกิลนะครับ ถ้ามีสัญญาณเข้ามาเขาจะล็อกแล้วแคปหน้าจอไว้ให้เรานะครับลองดูนะ 3 2 1 ปึ๊ด เห็นไหมครับ เนี่ย สัญญาณความถี่เข้ามาแล้วครับ ความถี่เข้ามา ถ้าไม่มี scope แล้วก็ set scope ไม่เป็นเนี่ย ก็จะไม่เห็นพันแบบนี้ ผมก็จะเอา scope แบบปกตินะ เป็น auto นะ ที่เราใช้กันปกติเลยนะครับ สมมุติซื้อมาใหม่นะครับ มือใหม่หัดใช้ scope แบบนี้นะ มันจะเห็นไหม มันจะทันไหม 3 2 1 แป๊บ หายไปเลยครับ หายไปเลย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น อันนี้เช็คแบบนี้รู้แล้วนะครับ ต่อมาครับต่อมาคราวนี้ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน คือพันมันไม่ออกแล้วสรุปว่า2ตัวนี้พันยังไม่ออกนะครับ มันจะออกแวบเดียวแล้วหาย แต่ตัวนี้ก็ออกแวบเดียวก็หาย เพราะฉะนั้นผมจะช็อตมันครับ ช็อตมันนะ จับช็อตเลยครับคราวนี้ จับช็อตเลยนะ แต่หลักการต้องให้ถูกตัวนะครับ ต้องให้ถูกตัวนะ ไม่ใช่ช็อตไอตัว300นี่ลงด้านนี้นะครับ ไฟ300วิ่งมาด้านนี้ก็ตุ้มเลยนะครับ เอาตัวที่ไม่กิน300นะครับ ตัวที่ไม่กิน300แล้ว เอาขา drain ตรงนี้นะครับ ขากลางนะครับช็อตลงขา ซอสนะครับ ก็คือขา1ขา2ขา3เอาขา2ช็อตลงขา3นะครับ ว่าแล้วก็จัดการเลยนะครับ ตามนี้นะ เอาเห็นนะ นี่เลยนะครับ นี่นะ อย่างนี้เลยนะครับ ช็อต VS 1 ลงกาวนะครับ VS 1 VS 2 ลงกาวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็มันเป็นกาวนะครับ ตัวนี้ตัวที่ผมกำลังบัดกรีเนี่ยมันเป็นกาวในระบบมันจะลงกาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น VS 1 VS 2 นะครับช็อตลงไปเลย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะยังไม่ช็อตดีกว่าขาด้านนี้ยังไม่ช็อตดูนะครับ อันนี้ความถี่ต่ำ50 เฮิรตซ์นะ ช็อตข้างนี้นะครับข้างนี้จิ้ม2ข้างตรงนี้ถ้าวัด2ข้างมันต้องออกพร้อมกันทั้ง2ข้างทั้ง2ข้างนะครับ เปิด scope ครับ ดูที่ scope นะคราวนี้ช็อตเรียบร้อยนะ ช็อตเรียบร้อยครับแล้วก็ ขา gate เหมือนเดิมครับ ลองดูตรงนี้นะขา gate นี่ขา gate ขาซอสนะครับเมื่อกี้มันออกแวบเดียวแล้วก็หายไปนะครับ คราวนี้เราช็อตแล้วมันจะออกพร้อมกันไหมนะครับ ตั้ง scope สัก100โวลต์นะครับ3 2 1ตุ้ม เห็นไหมครับมันออกแล้วครับ ออกแล้วก็ ตัดไปนะครับ นี่นะแล้วขา gate ตัวนี้ออกไหมเราก็วัดปกตินะครับตัวปกตินะเขาจะออกไหม เปิดนะครับเปิดเรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็ออกนะครับ ดูกล้องซูมตัวนี้ส่วนตัวนี้ครับส่วนตัวนี้ผมไม่ได้ช็อตขานะผมไม่ได้ช็อตขานะครับผมช็อตขาแต่ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่ง high นะ ลองดูตัวนี้ก็น่าจะออกปกตินะครับตัวนี้ก็จะออกปกตินะออก50เฮิรตซ์นะครับ3 2 1เนี่ยออกปกตินะ แล้วก็ปิดนะ ส่วนตัวที่ไม่ได้ช็อตครับคราวนี้จะออกไหมคราวนี้ลองดูนะครับ ลองดูนะ3 2 1เนี่ยเห็นไหมครับไม่ออกเห็นไหมครับ ไม่ออกเลยไม่ออกให้เราเห็นนะครับ ดูใหม่นะ ผมยังไม่ได้ช็อตนะฝั่งนี้นะครับฝั่งขวามือนะ3 2 1สัญญาณไม่ออกเลยครับ เรียบร้อยนะครับไม่ออกนะ คราวนี้ผมช็อตเลยนะครับ ช็อตมาลง ground ไปเลยนะ ช็อตขาลง ground ไปนะครับก็คือเราหลอกว่าเราใส่ IGBT ครบอะไรประมาณนี้นะครับระบบเขาก็เช็คละก็เหมือนเดิมครับ จิ้มตรงนี้เลยไม่ได้ตัดวิดีโอเลยนะ สังเกตนะครับ ตอนนี้นะผมช็อตนะ ผมช็อตขาเรียบร้อยนะครับช็อตเรียบร้อยแล้วนะ ดูครับดูที่หน้าจอคราวนี้ 3 2 1ปึ๊ดเห็นไหมครับ ออก50 เฮิร์ตซ์ครับเรียบร้อย ตอนนี้สัญญาณออกครบทุกตัวนะครับออกครบเรียบร้อยเพราะว่าเราหลอกวงจรเขานะครับก็ ทำยังไงได้ ก็คือผมไม่สามารถที่จะปล่อยไฟเข้ามาจุดนี้แล้วก็ test เฉพาะบอร์ดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าทำได้ก็คือเราก็ปล่อยไฟเข้ามา test ก็เรียบร้อยนะครับก็ไม่ต้องป้อนไฟ10 24 โวลต์เข้ามาเป็น300 โวลต์ที่มันอันตรายขนาดนี้นะครับ ต่อไปครับต่อไปสิ่งที่อันตรายต่อไปก็คือว่าตอนนี้คิดว่าสัญญาณมันได้รูปได้ร่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ MOSFET เข้าไปเลยครับคราวนี้แต่ถ้าระบบบอร์ดมันสามารถทดลองในเบื้องต้นได้เราก็ไม่ต้องป้อนไฟ300เข้ามาเราก็ป้อนไฟแค่ไม่กี่โวลต์ตรงนี้เข้ามานะครับแต่ว่าผมไม่มี ก็ใส่เลยครับคราวนี้ใส่ IGBT หรือว่า MOSFET เข้าไปเต็มรูปแบบเลยระเบิดก็ระเบิดไปนะครับก็ลองดูนะ เพราะว่าเราคิดว่าสัญญาณพันมันเรียบร้อยแล้วอีกอย่างนึงเนี่ย เพื่อความแน่ใจเราก็เช็ค R เช็ค C ตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งผมยังไม่ได้เช็คเลยเช็คจากสัญญาณนี่มันน่าจะปกติเพราะสัญญาณมันออกนะครับ ก็เดี๋ยว ขอเวลาเช็คดูหน่อยนะครับขอเวลาเช็คดูหน่อยว่ามันผิดพลาดอะไรไหมแต่มันก็น่าจะไม่มีอะไรผิดนะครับ ตอนนี้สัญญาณออกครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใส่ MOSFET เข้าไป4ตัวนะครับถ้าได้ก็ไฟก็จะออกจุดนี้เลยนะครับเอา scope มาจับตรงนี้เลยนะครับโอเคครับ พร้อมครับ พร้อมที่จะระเบิดนะครับซ่อมมาหลายคลิปแล้วนะครับรู้สึก เรื่องการระเบิดเนี่ยจะเริ่มชินชาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ต่อหลอดไฟนะครับต่อหลอดไฟแล้วก็ต่อ scope นะครับ100โวลต์ต่อช่องนะครับ100 200นะครับก็ประมาณ200โวลต์ peak to peak นะครับ ก็ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง ยังไม่ได้ลองเหมือนกันครับก็ใจเต้นๆตุ่มๆต่ำๆเหมือนกันแต่โดยหลักการเรานี่มันใช้ได้แล้วนะแต่เปิดปั๊บจะตุ้มเลยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ก็ต้องลองดูครับว่าจะเกิดเหตุการณ์ยังไงนะครับ อ่ะลองดูครับตอนนี้เปิดแหล่งจ่ายไฟนะครับ เปิดแหล่งจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ต่อตรงนะ เปิดเรียบร้อยนะครับ ก็เซตไฟที่ โอเค สัก5แอมป์นะครับ ลองดูสัก5แอมป์ ลองดูครับยังไม่ได้ลองเหมือนกันมันจะระเบิดไหม ถ้าตุ้มก็ ว่ากันไปนะครับ ไฟ24โวลต์นะครับ3 2 1เปิด โอเคนะครับ 200 โวลต์นะ ทำไม scope ผมปรับไม่ได้อ๋อ scope ผมตั้งที่ probe คูณ1นะครับมันก็เลยลำบากอ่ะลองดูครับเอาใหม่นะ3 2 1ได้200โวลต์ เรียบร้อยนะครับ200โวลต์แล้วก็231โวลต์นะครับ231โวลต์ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็หลอดไฟก็สว่างมากนะครับเดี๋ยวรีบปิดก่อน มันร้อนมากเกินไปนะครับไอตัวนี้นะเดี๋ยวครีมผมละลาย ก็โอเคครับผมก็ใจเต้นตุ่มๆต่ำๆเหมือนกัน ก็ตามหลักการทฤษฎีมันได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้ายังระเบิดอยู่ผมก็สอบถามจากผู้ ชำนาญการนะครับเขาบอกว่าอาจจะเป็น MOSFET IGBT มันไม่ได้คุณภาพนะครับของปลอมนั่นเองโดยประมาณนั้นนะครับ แต่กว่าที่เราจะรู้ว่าของจริงของปลอมเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวประกอบครับเดี๋ยวประกอบทุกอย่างเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาหลอดไฟออกก่อนนะครับลองดูนะ เอาหลอดไฟออกนะครับเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ3 2 1ตอนนี้เป็นสัญญาณ sine wave 50 เฮิรตซ์นะครับก็คือเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะกระแสสลับนะครับก็อยู่ที่230 โวลต์นะครับก็โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็สวยงามใช้ได้นะครับเราจะปรับความถี่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวประกอบเลยครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเหตุผลที่ยังไม่ปิดฝานะครับก็เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ไอ้บอร์ดแผงตั้งนี่ก็ยังไม่ได้ติดกาวนะ ก็เดี๋ยวต้องเอาซิลิโคนกาวนะครับแปะหน่อยนะครับเพราะว่านานไปอาจจะหลวมทำให้ ไอ้ชุดนี้ระเบิดก็เป็นได้นะครับหรือจะระเบิดตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่า ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาทดสอบอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ Pure Sine Wave 24 โวลต์กันนะครับนี่คือสัญลักษณ์ Pure Sine Wave นะครับ 3,000 วัตต์นะเปิด scope นะครับ เหตุผลที่ต้องเปิด scope นะครับไม่ใช่เพราะความเท่อะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะดูลูกคลื่น sine wave นะครับที่ออกมาเนี่ยมันได้ sine wave ไหมแล้วก็มันเป็น 50 เฮิรตซ์ไหม นะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วยังไม่ได้ทดลองนะครับ ก็ใครที่ประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ควรที่จะใช้มิเตอร์ตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับตรวจสอบระหว่าง อุปกรณ์พวกนี้นะครับว่ามันต่อถึงโครงตรงนี้ไหมนะครับ ปกติมันจะต้องไม่ต่อนะตรงนี้จะต้องไม่ต่อถึงกันนะครับน็อตเนี่ยอาจจะติดที่ตัวถังของพวก MOSFET ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะทำให้ช็อตได้นะ ก็ต้องรอบคอบตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้เปิดปั๊บระเบิดตุ้มขึ้นมาเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเราประกอบไม่ดีก็เป็นไม่ได้นะครับเราต้องขยับต้องเลื่อนหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ ผมก็จะมีไดร์เป่าผมนะครับตัวเดิมนะที่เคยทดสอบตัวนี้มัน 2,000 วัตต์นะครับ ก็จะพอได้อยู่ตอนนี้ผมทดลองที่ 5 แอมป์ดูนะครับลองเปิดไฟที่ทดลอง 5 แอมป์นะครับลองดูนะครับ3 2 1 อ้าวไม่ติดครับ โอเคเปิดสวิตช์นะครับ3 2 1ปึ๊บเปิดเรียบร้อยนะครับได้ไหม ลืมครับลืมใส่สายครับมัวแต่ตื่นเต้นนะครับอ่ะ บวกนะครับต่อเข้าไปบวกนะ ลบนะครับ มันตื่นเต้นทุกทีครับเวลาที่จะซ่อมไอตัวนี้นะครับไม่รู้เป็นอะไร อ่ะพร้อมครับคราวนี้สวิตช์เปิดเรียบร้อย อ่ะ3 2 1ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับลักษณะ sine wave เกิดขึ้นนะครับ โวลต์ RMS เท่าไหร่นะครับอันนี้โวลต์ RMS นะ root mean square นะครับเปิดดูเอานะครับว่าแปลว่าอะไร232 โวลต์นะครับแล้วก็50 เฮิรตซ์รูป sine wave อย่างสวยนะครับ คราวนี้เราก็จะใช้ไดร์เป่าผมดูนะครับ เอาที่เปิดเฉพาะ พัดลมก่อนนะ3 2 1เปิดปั๊บ sine wave ก็ปกตินะครับเดี๋ยวผมเอาไปไกลก่อน sine wave เขาจะลูกขึ้นจะปกตินะครับอ้าวอีกเบอร์นึงครับปื๊ดขึ้นไป ก็ตกลงไฟไม่พอครับ ไฟไม่พอนะ ก็กลับขึ้นมาใหม่แล้วนะครับคราวนี้ไฟ5แอมป์ยังไม่พอนะครับเฉพาะไดร์เป่าผมนะผมก็ ปิดก่อนนะ ปิดปั๊บแล้วก็ตั้งกระแสไปที่ สุดๆครับ อ่ะ10แอมป์ครับ10แอมป์นะ3 2 1เปิดนะครับ ตอนนี้10แอมป์ครับ เปิดเหมือนเดิมนะครับเปิดตัวนี้นะเปิดเฉพาะ พัดลมนะครับ เมื่อกี้ได้นะครับเมื่อกี้ไม่ได้แล้วนะ คราวนี้เปิดความร้อนครับ เบาลงมาหน่อยเปิดความร้อนครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ปึ๊ด ไฟไม่พอครับดับโอเค ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ได้นะครับไม่ใช่ตัวนี้ไม่ได้นะ ก็เช่นเดิมครับ เปิดใหม่นะครับ3 2 1เรียบร้อยนะ คือแหล่งจ่ายไฟผมกระแสมันไม่ได้ครับมันได้แค่10แอมป์ตัวนี้กินกระแสไปประมาณสักตอนนี้อยู่ที่4แอมป์ครับ เปิดเบอร์2นะครับเบอร์2กินไป6แอมป์ครับ ปิดก่อนเฉพาะเปิดพัดลมนี่มันกินไป6แอมป์แล้วครับความร้อนไม่ต้องพูดถึงเลย ก็โอเคครับถือว่าใช้งานได้ ในปผม ดังสักขนาดนี้นะครับ แล้วก็ หลอดไฟนะลองดูหลอดไฟนะครับจะสว่างไหม แล้ว sine wave มันจะขยับไหม ปึ๊บเรียบร้อยนะครับไฟก็แรงนะครับ sine wave ก็ปกตินะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบส่งนะครับปิดก่อน ก็จะเหลือแต่ ซิลิโคนกาวหยอดตรงนี้หน่อยนะครับให้มันแน่นหน่อยนะครับแน่นหนาหน่อย โอเคครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็จะประกอบเครื่องแล้วก็ลองนอกรอบไปนะครับถ้ามีปัญหาก็คงได้เจอกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ได้รับความรู้ในส่วนของการทดสอบแผงตั้งแล้วก็เช็คสัญญาณตรวจสัญญาณนะครับ ก็สรุปแล้วมีอะไรเสียไหม ไม่เสียมาเลยนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าของเนี่ย ครั้งแรกมันระเบิดมานะครับที่ถามนี่ก็คือชุดนี้มันระเบิดมา กี่ตัวไม่แน่ใจนะเขาก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเปลี่ยนชุดนี้ใหม่หมดเลยเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ลงมือทำเองนะครับแต่ด้วยความที่บัตรกรีช็อตกันประมาณนั้นนะครับ ก็เลยทำให้มันเปิดแล้วตัดเปิดแล้วตัดนะครับไม่ทำงานก็เลยส่งมาถึงผมผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับก็ได้ เป็นประโยชน์สาระให้กับทุกๆคนนะครับได้ตรวจสอบได้มีขั้นตอนการตรวจสอบพวกนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ